แม่เจ้า มันต้องเคยหน่อยนึงมา ศูนย์รวมของ ความเหม็น <laughs> ต้องอยู่รวมกัน <laughs> ทานแล้วปรากฏว่า คลี่พุ่งครับ <laughs> วันนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ <laughs> Make it easy ไม่แล้วจะต้องมีอะไรง่ายๆมาให้เราได้ทำทานกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเราเลยนะไม่มีเลยเป็นแบบ อาหารสำหรับแบบผู้หญิงชอบนะครับแล้วก็จะบอกว่า1อาทิตย์เนี่ยทำสิ่งนี้ทานสัก1ครั้งนะครับช่วยดูแลเรื่องลำไส้นะจะบอกให้ วันนี้นะครับ มีวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้คือ แอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดง อย่างละลูกแอปเปิ้ลเนี่ยนะฮะจะบอกว่า ไปอ่านมาเขาบอกว่าจะต้องทำการ แช่น้ำไว้ซะก่อนเพราะว่าที่ผิวเขาเนี่ยมันจะมีฟิล์มคล้ายๆแบบ คล้ายๆเทียนไขอ่ะเพราะฉะนั้นเราแช่น้ำไว้ประมาณสัก10 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำ ส่วนผสมอื่นๆจะมีอะไรบ้าง หลักวันนี้จะเอามา เขาเรียกผสมผสานใส่ลงไปคือ ปลาร้า ไม่ใช่ราบานปลาร้า บ้านเราเนี่ยขาดไม่ได้ฝรั่งเศสเขาขาดเอนโชวีไม่ได้ใช่ไหม ของเราก็ขาดปลาร้าไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็น้ำมะขามนะครับแน่นอนของน้องพรครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับทำให้มันเป็นเหมือนแบบน้ำเชื่อมหน่อยนะ แล้วก็น้ำปลานะครับมีพริกนิดหน่อยเราก็จะเอาพริกมาซอยนะ ซอยไว้เลยทีนี้ ที่เราจะทำนะก็คือ ทำการทำแอปเปิลให้เป็นแบบลูกเล็กๆนะครับ ส่วนแอปเปิลแดงเนี่ยจะออกหวานๆนิดนึงแต่ว่าในขบวนการของการล้างพิษเนี่ยครับก็จะต้องยกยอดให้กับแอปเปิลเขียวเขาเลยนะ ทีนี้ หั่นเป็นลูก เต๋าน้อย โอ้โหแม่เจ้า เหมือนทุกเทปเลย ไม่มีไม่ได้เลยเนี่ย นอกเหนือจาก ยำคลุกคลุกคลุกอ่ะ โอ้กลิ่นมา โอ้โห บอกแล้วว่าเมนูประเภทเนี้ยน้ำลายสอ จะให้ดีนะ ใส่อะไรไปหน่อยได้ไหม เคย หยิบเคยหน่อย โอ้ย แม่เจ้า มันต้องเคยหน่อยนึงมา ศูนย์รวมของ ความเหม็น <laughs> ต้องอยู่รวมกัน <laughs> โอ้โหกลิ่นมา เคย นิดเดียวนะ เมีย ใส่น้ำร้อน มันจะหอมมากเลยตัวเอ้ย ผ่านความร้อนสักหน่อยหนึ่งก่อน มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ อร่อยอะ แอปเปิล ปกติแล้วกินแอปเปิลเนี่ยประมาณลูกหนึ่งคุณจะเบื่อแล้วใช่ไหม อันเนี้ย2 ลูก มันสุดยอดจริงๆ อย่างภาคภูมิใจอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ
ความเก๋ไก๋ อร่อยนะ
จริงไหม
มันจะคล้ายๆน้ำพริกกะปิบวกกับยำผสมกันเนาะ
ถูก เมนูนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของลำไส้มีอาการท้องอืดบ่อยๆนะ เอาเมนูนี้ทำกินที่บ้านนะครับ สำหรับเด็กถ้าไม่ชอบให้เด็กทานเปล่าไปส่วนสำหรับของผู้ใหญ่ ที่ชอบแบบว่าติดสไปซี่นิดๆนะ เหมาะมาก แล้วก็ช่วย ทดแทนวิตามินที่เราขาดไปได้เยอะเลยอย่าลืมนะอาทิตย์หนึ่งนะสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อให้ทาง น้องพรสินค้าของเราได้รับทราบว่านี่คือการส่งเสริมการขายที่พวกคุณได้เห็นกันนะครับหรือว่าฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะ สินค้าของน้องพร บอกแล้วว่าถ้ามีฟุบ มันทำได้เยอะมากจริงๆพบกันในเทปหน้าวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดี